จังหวัดบึงกาฬจัดเป็นจังหวัดที่มีธรรมชาติที่งดงาม ซึ่งเป็นเป้าหมายของบรรดานักท่องเที่ยวที่มาทั้งในและต่างประเทศ ศาลปู่อือลือ เกาะดอนโพธิ์ บึงโขงหลง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวบึงกาฬและนักท่องเที่ยวจากทุกสารทิศนิยมมากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล การเดินทางนั้นจำเป็นต้องเดินทางด้วยเรือโดยสาร จากเหตุผลข้างต้นจึงมีท่าเรือรัฐวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ ที่คอยให้บริการรับส่งนักท่องเที่ยว โดยใช้เรือเครื่องยนต์สันดาปที่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงในการเดินทางเป็นอย่างมาก ซึ่งในช่วงภาวะวิกฤตน้ำมันแพงทำให้ต้นทุนด้านพลังงานเพิ่มขึ้น ส่งผลต่อค่าจ้างเหมาเรือมีราคาสูงขึ้นตาม จากปัญหาข้างต้น ผู้วิจัยได้ออกแบบเรือพลังงานไฮบริดส่งเสริมการท่องเที่ยว ภายในเรือมีระบบวิทยุคลื่นสั้นและ จี พี เอส เพื่อติดตามในกรณีหลงทาง เรือขับเคลื่อนได้สองระบบคือ ระบบมอเตอร์ไฟฟ้า และระบบปั่นด้วยเท้า สามารถชาร์จประจุได้จากแผงโซลาร์เซลล์ที่มีน้ำหนักเบา เป็นชนิดฟิล์มบาง ช่วยลดปัญหาค่าใช้จ่ายด้านพลังงานดังกล่าวข้างต้น ด้านของตัวเรือจะมีสามขนาด ตั้งแต่เล็ก กลาง ใหญ่ ใต้ท้องเรือใช้เป็นทุ่นลอยน้ำขนาด แปด นิ้ว แปด ตัว ท้ายเรือจะใช้ใบพัดตีน้ำ แปด ใบ ระบบขับเคลื่อนจะใช้เป็นมอเตอร์บรัชเลส เจ็ดสิบสอง โวลต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบสอง โวลต์ ห้าสิบ แอมป์ วงจรควบคุมมอเตอร์ สี่สิบแปด ถึง เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามพัน วัตต์ ประสิทธิภาพของเรือ หนึ่ง ความเร็วในการขับเคลื่อน ศูนย์ถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สอง น้ำหนักบรรทุกไม่เกิน สองร้อย กิโลกรัม สาม ระยะทาง ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สี่ ระยะทางขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าบวกระบบปั่น ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สถานประกอบการที่ได้รับประโยชน์ หนึ่ง ให้บริการโดยสารกับนักท่องเที่ยวได้ สอง ลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเชื้อเพลิงของผู้ให้บริการ สาม ดึงดูดนักท่องเที่ยวและเพิ่มรายได้ให้กับรัฐวิสาหกิจชุมชน สี่ เพื่อเสริมสร้างมิติใหม่เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทางน้ำ
รัฐวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรครับ
อ่าวิสาหกิจชุมชนของเราเนาะ อาชีพหลักก็คือยางพารา ค่ะ อาชีพเสริมก็ประมงหาปลาแล้วก็แปรรูปแปรรูปปลา อาชีพเสริม แต่ณปัจจุบันนะคะ มันจะมาเป็นอาชีพเสริมก็คือ อ่า จัดท่าเรือนำเที่ยว ไหว้เกาะ ดอนโพปู่อือลือนาคราชนะคะ
ครับ
อันนี้คือปัจจุบัน
แล้วเรือที่ใช้รับส่งนักท่องเที่ยวนี่เป็นเรือแบบไหนบ้างครับ
มันจะมีทั้งเรือ พลาสติก ที่เราเรานั่งนะสีสีส้มๆแล้วก็เรือเหล็ก เป็นเครื่องยนต์ใช้น้ำมัน
ค่าใช้จ่ายต่อนักท่องเที่ยว คนหนึ่งกี่บาทครับ
ค่าใช้จ่ายต่อคน ต่อเที่ยวคนละห้าสิบบาทต่อเที่ยว
ครับ ราคาน้ำมันแพงส่งผล ต่อกิจการยังไงครับ
ก็ถ้า ถ้าพูดถึงว่ากระทบตอนนี้ก็ยังยังไม่ถึง กับว่ากระทบ นะคะก็พอได้อยู่
ครับ แล้วเรือไปกลับ ต่อเที่ยวหนึ่งนี่จะใช้ราคาค่าน้ำมันกี่บาท
ค่าน้ำมันกี่บาท ถ้าเที่ยวหนึ่งมันจะอยู่ อ่าแล้วเราเราประมาณเนาะประมาณอย่างสูงก็จะลิตรหนึ่งต่อเที่ยว
หนึ่งต่อเที่ยว
ลิตรหนึ่งต่อเที่ยวถือว่าสูงนะ ลิตรหนึ่งต่อเที่ยวจะประมาณนี้
แล้วท่าเรือในรัฐวิสาหกิจชุมชนนี่มีประมาณกี่ท่าเรือ
อืมถ้าเรือไม่ใช่มัน จะเกือบสามสิบกว่าแล้วเหรอ ท่าเรือในบริเวณบึงโขงหลงเราเนี่ยในน้ำบึงนะ
ครับ
ในบริเวณน้ำบึงเราอ่ะ สามสิบกว่าท่าแล้ว ค่ะณตอนนี้มีแต่จะเพิ่ม ไม่ลดมีแต่จะเพิ่มท่าเรือ
รายได้ต่อวันนี้ประมาณกี่บาทครับ
รายได้ต่อวันนะคะถ้ายกตัวอย่างแบบวันนี้ก็จะอยู่ สี่ถึงห้าพันบาท นะคะถ้าแบบวันนี้นะ เราจะรวมทั้งค่าบายสีด้วยไม่ใช่มีแต่ค่าเรือ รายได้ของเรานะ
ทางเราได้ทำวิจัยเกี่ยวกับเรือพลังงานไฮบริด เมื่อนำเสร็จแล้วอยากจะนำมาทดลองในท่าเรือแห่งนี้จะมีความยินดีไหมครับ
ค่ะยินดีนะคะยินดีให้น้องๆมาทดลองดูนะคะถ้ามันดีเราก็จะ เก็บไปพิจารณา
ถ้ามีเรือไฟฟ้า เข้ามาในชุมชนนี้ครับ จะมีความต้องการมากน้อยแค่ไหนครับ
อ่าถ้าถามว่าจะมีความต้องการมากน้อยขนาดไหนก็ต้องให้เราดูดูก่อนว่าเราจะเอามาวิ่งดูต่อเที่ยวต่อ ต่อรอบก่อนว่า อ่าเราเราใช้ไปนี่หนึ่ง อ่ามันจะ มันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ เราใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
ครับ
มันมันจะเกิดจากแบตเตอรี่ไหม
เป็นระบบชาร์จแผงโซลาร์เซลล์
อ่า นั่นสิอ๋อพัก
ชาร์จย่อยครับ
ชาร์จชาร์จในตัวด้วย
ถ้าถ้าเกิดมันไม่มีแดดอ่ะ
มันจะมีปั่น ระบบปั่นเท้า
อ๋อโอ้ให้เราเอาเท้าเราปั่นไป
นักท่องเที่ยวนะยืมเที่ยวไป
อ๋ออ๋อ
มีอัน
มันจะมีแอปด้วย
แล้วทีนี้เรือเรือของเรามันมันนั่งได้กี่คน
เรือของเรานั่งได้ประมาณสี่คน
นั่งได้ประมาณสี่คน
จะมีแอป สำหรับให้นักท่องเที่ยวเช่านะ
อ๋อเอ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 อก็น่าสนเอออ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
มีแอปเป็นตัดตัดเวลาด้วย เมื่อถึงเวลามันก็จะตัดแล้วก็จะแจ้งให้นักท่องเที่ยวเอารถกลับเข้ามาเอาเรือกลับเข้ามา
โอ้ให้เราออกไม่ไม่ไกลมันจะบอกเตือนเราอยู่เราก็ต้องรีบมาใช่ไหมถ้าเราไป ไปไกลเราก็ต้องยอมปั่นมาใช่ไหม มันจะเป็นอย่างนี้ไหม
เป็นแบบว่าแบบแค่ตัดปุ๊บแล้วก็แจ้งปุ๊บแล้วค่อยให้ใช้ได้ต่อ ตัดไฟจากแอป
อ๋อ เอาบัดนี้แม่สิถามเรื่องการใช้งานของอันเรือเนาะ อ่าถ้ามันนั่นมันเบิดไฟแล้วหันเขาออกมาเฮ็ดจังได
มีอยู่สองแบบครับ แบบหนึ่งแบบชาร์จแบตครับ
เออ
กับกับแบบหนึ่งแบบ swap ครับ แบบเปลี่ยนแบตครับ
แบบเปลี่ยนแบต
ถ้าแบบชาร์จแบตนี้ที่มีสองอย่างครับ ชาร์จโซลาร์เซลล์ กับชาร์จไฟบ้านครับ
อืมบัดนี้มันมันมันซาดนี่ซาดโดนบ่มาทีนี้จังเต็มคือเฮาซาดหม้อแบตเตอรี่รถยนต์นี่บ่
ครับโดนอยู่ครับประมาณสามสี่ห้าชั่วโมงครับ นี่เป็นโครงสร้างของเรือส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยโครงสร้างที่เห็นเป็นเรือขนาดใหญ่ รองรับผู้โดยสารไม่เกิน เก้า คน มีระบบเลี้ยวด้วยหางเสือควบคุมด้วยพวงมาลัยผู้ควบคุมด้านหน้าขับเคลื่อนด้วย สอง ระบบคือ หนึ่ง มอเตอร์บรัชเลส เจ็ดสิบสอง โวลต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สอง ระบบปั่นด้วยเท้าทั้งสองระบบจะเป็นการควบคุมการหมุนของใบพัดตีน้ำด้านท้ายเรือจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับการเหยียบคันเร่งไฟฟ้าหรือความเร็วในการปั่นเท้า ทุ่นลอยน้ำมีทั้งหมด สิบสอง ทุ่น นี่จะเป็นนวัตกรรมที่เราได้สร้างแล้ว
ส่วนหางเสือนะครับ ตรงนี้ครับ ปรับได้นะครับ
นี่นะครับเป็นราคาการเช่าเรือ พลังงานไฟฟ้ามีระยะเวลาตั้งแต่ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง หรือแบบเหมา ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทครับ ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษานายสุภสิทธิ์ จิตไทยที่ให้คำปรึกษาและการออกแบบกระบวนการสร้างผลงานชิ้นนี้ ขอบคุณหน่วยงานวิสาหกิจชุมชนและทีมงาน อี วี Hackathon